นะครับ
มันทำอยู่อเมริกาไง
สวัสดีครับ มื้อนี้มาก้อยเด้อพี่น้องเอ้ยกับจูตับครับผมจานให้ครับ
ทดลองไงทดลองว่าถอดปุ๊บเนี่ยภายในหนึ่งเดือนหรือกี่วันปุ๊บเนี่ย
ขอมา ใส่เนื้อใส่ตับน้อยๆครับสามสิบกลีบแล้ว
เชื้อจะลดลงหรือว่าจะเพิ่มขึ้น
สี่มืดแล้ว
ก็
ถ้าเพิ่ม
ยังก้อย
ย่างหมู
ปุ๊บ
ให้
กรอบครับ
ใส่แมสเหมือนเดิม
เข้ามาใครอยู่เด่นเนาะ
เดี๋ยวมาซอยเลย
ก็กะขามะนาวไง
เด้อ
นะครับ
เราก็เรามะนาวเนาะเนาะ
กินแล้ว
ใส่เพลงได้เสียงดังจังหน่อยครับพี่น้อง
เห็นไหมก็
แล้วไปใส่หยังอันนี้
เอาก็หิวข้าว
ไม่ได้กินมะนาวไง
เอาไปใส่หยังนี่
เนี่ยเดี๋ยวเอาหมูนี่ใส่เพราะมัน
ใส่อันนี้
ใส่หมดเลย
ดูมันจะเอามะนาวบ่เหล้ากับมะนาวเนี่ยบ่ขับมาขับมะนาวเนี่ยบ่
โอ้ ย หยาบจากมือเลย
ผงนัว
เราไม่ขาดมะนาวไงเหล้ากับมะนาวเนี่ยบ่
ข้าวคั่ว
นิสัยไม่ดี
อีกปี
ใคร
เกลือใส่เด้อพี่น้อง
ใหม่เมาแล้วเมื่อกี้มันไป
ออกจากมือ
น้ำปลา
ข้าวเอาข้าวให้น้องกินหน่อย
รอหมูก่อนแป๊บนึง
อ่าดีใส่เลย
จะได้กี่ก็คนค่ะ
โอ้ยเหมือนเลยยังต้มหมูบอลให้กิน
ข้างหม้อที่ละให้ขัวสุก
มันมีคนขอสูบหรอกขอไปนอนละ
ไม่
นี่เด้อแม่เล่าเด้อ
ย่างคือไม่
ดอซ้ำนี่ละบ่อันนี้ดอกค่อยหอม
ที่ทุ่มครึ่งเลย
เฮ้ยนี่กินแล้วกับเมื่อค่อยเมื่อ
ครับ ผักเขาครบเลย
อันสามห่อนี่มันสีหลายแห้งนะ
แจ่วขมก็เฮ็ดแล้ว
อันไหน
เสียงพัดเสียง
ซอยเลยเอาเอาแนวมาใส่หมูดีละ
บ่ต้องร้ายปานใดก็ได้ดอกมั้งเขามีหลายอย่าง
สักถาดเดียวเนาะ
ย่ำเข้ากับมี
หอมเลยพี่น้องเอาบักแตงมาซอยไง
ตาหนึ่ง เรียกอย่างละพี่ใหม่
ลวกเอาซื่อบ่ยาย บ่ได้ต้มบ่
บ่สิแซ่ไว้ก่อนแล้วก็สิ
โอ้ยหลอดมันอย่างน้อยบาน
ไตโตไตโต
ใส่โต๊ะ ใส่ซองเลย
ยางละนิดละหน่อยก็ได้
ใส่ซองแล้วพี่น้องหมูออกมาเล่นน้ำ เชี่ยวออกมาเล่นน้ำกับเมียแล้ว อืม
มาหากินก้อยงัว
อ่า
อยู่เฮือนบ่ได้ปีหนึ่งก็บ่ได้ก้อย
ทางนึงก็ให้นมกรอบซอยหมูนะครับ
โอ้ยก้อยเลย เนื้อดี ก็สามพันเลยเนื้อแดงก้อยบอกข้าวไว้เดือนน่ะหอมยังกินมาหนึ่งเนาะ
อืมเตยเห็นเนี่ยขามือนี้ตัว
แต่เปรี้ยวขึ้นมาน่ะ รสแซ่บแต่เขาก้อยอีกทีหนึ่งเด้อ
อาว่าเอียงก่อว่างั้น
เนาะกิโลละหกพันเจ็ดพันบ่
ยังอะไรมาแล้วนะอะไรนะ
อะไรฮะ อะไรเหรอ อะไรเหรอ
เป็นตับเป็นอะไรนี่พี่น้อง
อะไรเหรอมาแล้ว
ซีมึงครับ
อะไรมาแล้วนะ นี่แต่อาวานะ
เผ็ดมากใช่ไหม
โอ้ปีเสีย ตั้งแต่พูดอุ้ยกำลังกิน
เนี่ย
ใส่เกลือ
ได้บ่เธอ ตั้งแต่กับว่าอีหยังมาเลยมาเลย
ขาดข้าวเหนียวเด้อพี่น้องบ่ได้มา
มันรู้แหละว่าขนาดไหนกินไปยังกู
ตายทรมานหมาเหลือเกิน
โอเคครับ พร้อมเสิร์ฟครับผม
ทรมานหมาแล้ว
มันไม่มามันจะมาทางไหน
เดี๋ยว ซอยหมูหรูซอยหมูหรู อืมใหม่ๆให้น้อยให้กรอบๆครับเดี๋ยวขูดออกจักหน่อยเนาะ
เหมือนซอยหมามาเลยจะมีเออ
ได้ไหมก็น้ำน้ำ
เออ
ตัวนี้ไว้ไว้ให้
มันหอมก็มามันหอมนะ
ไว้ให้ ไว้ให้ปีใหม่ครับ
ใช่ล่ะ
ว่าได้เจ้าของบ่มาบ่มานี่แหละเจ้าของมันล่ะมาเองน้องชาย
เอาเอาเอาตอนนี้ก็ได้
นี่ อืม
เอาไปลูกหัวมา
มานี่มานี่
อืมหมองเสียบด้วยนะ
ห่อไปเป็น
บ้างก็ได้เออ นั่นแหละ <laughs> นี่ครับท่านี่
หิวแล้วมา
แห้งบ่เนี่ย
นี่ครับให้นมกรอบ
บ่ปิดเนี่ย
ซอย
เอามานั่งกินข้าวแล้วบ่
ก๊อฟซอยถี่ครับ
ซอยที่ไปซอยห่างแล้ว
อันนี้สีมันเป็นหยัง
แต่วันนี้ก๊อฟก็มาซอยจุครับ
นี่ครับหลังจากเขาขูดออกเรียบร้อยมาซอยกรอบ นี่ครับ กินก่อนแล้วมันหิวแล้วปีใหม่
ปกติสิได้กินแล้วเด่นก่อนตั้งแต่เร็วแล้ว
บ่ต้องมาแนม ครับบรรยากาศ กล้อยขมจุตับสามสิบกีบพันตับครับ
ขัวบ่ก่อยมีไผกินส้มบ่
เอาขวมานำ ขวให้แม่แล้วนำจักหน่อยแต่ว่าอย่าขมจักหน่อยเด้อ
โอ้ย ต้องไปท่านได้มาก่อนเนี่ยไปมากินให้เบิดแล้ว
ครับเต้ก็แบ่งไปให้พี่ก่อน
ปั๊บโดด
ครับแซ่บๆนี่กันพี่น้องนี่ครับ
มันยังเหรอเธอ
ตับสดๆแดงๆเลยครับเนี่ยพันสามสิบกีบ
ตักเขาไม่ไปตุ่ม
จุแจ่วขมครับลาบ แตงยำกุ้ง เนี่ยแจ่วส้มจิ้มหมูเด้อพี่น้องก้อยขม
เขาว่าให้กินเนื้อเขาว่ามันเนื้อมัน
จิ้มหมูแซ่บๆกรอบๆครับนี่
เอาขอแล้วไปแต่
เนื้อ
ขอนอนแล้วเราเองอ่ะ
เนื้องัวเด้บ่เป็นเนื้อหมูเด้
หนังกรอบๆครับ
ปีใหม่เขาดิ
เอากินตับได้สิกิน
เขาดิ
มาครับแซ่บๆนี่กัน
ของกูมัง
มาครับพี่น้องแซ่บๆนี่กัน
เอาคนนั่งหรอบ่เอาสันยับสัน
นะ นะมาตุ้ม นะครับสามสิบกีบเด้อ
ไปเอ็มเด้ ไปบ่กิน
มากินข้าว
บอกกินข้าวกันมาแม่ใส่โต๊ะเฮา ไอ้กรอบล้ออยู่ว่าซั่น
มาแม่ใต้ตัวคน
มาเบิ่ง มาเบิ่งยงเจกินเนี่ย
เรียกร้องเลยใต้โต๊ะไม่ได้หมดเลย
ตับกับเนื้อ
เปลวเปลวอย่างใต้โต๊ะ
เรา
<laughs> ลิ้นเรา <laughs> ใส่โต๊ะใส่ซองเด้อ
กินก่อนต้องเสียได้หมดกินแบบนี้ก็กินที่หลังเขา
ซองบ่ใส่บ่ได้เด้อ
อ้อนน้ำผู้เฒ่าบ่รู้เรื่องได้ใต้โต๊ะ
เนี่ยเจียวของผมพี่น้องเอ้ย
อืมกรอบเลยค่ะ
อืม
กินแล้วมาตามได้เอ้ยหมาผม
มันเป็นจะเสียบแถววะ
ติดใจว่า
ใช่ว่าหมาบ่กินเหรอ
อ๋อ อืม
มืออื่นต้องไหวปีใหม่ปีใหม่เป็นเจ้าที่ย้อน
อืม เอา ทั้งวัน
เชื่อบังกรอบ กรอบอืม
โอ้ยมาหยอดตาไก่บ่วิ เอามาอยู่เนี่ย
ว่า
ตามกินบ้านบ่
ตอนเว้นเนาะเราก็หลายแท้หรือเปล่าจำเว้นเนาะ
โทษด้วยเพื่อน
อันใดแก้วของอันใดนี่
เจ้าเจ้าผม นี่เจียมจัง ว่าหน่อยพ้นอยู่บ่เต็มมือเว้ย
มันไปลึกกันเนาะ
บอกว่าเห็นว่า
กรอบปะ
เอาล่ะเอาล่ะ
พอดีบอลนี่เว้ย
ฮะ
เออเต็มแก้ว แล้วพี่น้องขออนุญาตแล้วมื้อนี้วันศุกร์
ยัง ฮะ โอ้ยตู้เย็นเต็มอยู่
เปิดครับ
ไม่ไผใจดีออกซื้อตู้เฟซให้ในบ้า
บ่ได้อันนี้พี่น้องเอ้ยบ่ได้มาเขา
ตายเบ้าเรื่อง
คอยขมผม
พี่จิ้มร้านตู้
ก้อยกับข้าวเจ้าเหรอ
อืมบ่ได้มาเขาแม่แม่
ดีแต่บ่เป็นลาบเลือดเนาะ ก็เป็นลาบเลือดนี่เข้ากันคักขนาดได้นี่
มันเป็นยัง
กินลาบเลือดกับข้าวเจ้า
กินอะไรน้ำท้องเสีย เขาว่าสารคามน้ำต้องท้องเสียเขา
ว้า
ไอ้
ยำได้บ่ล่ะชม
ไอ้ศรีสะเกษเหรอวะ
เห็นไหม
มันหย่ำไปแล้ว
เอาสารคามบ่
บ่เป็นไงเกิดเกิดดีบ่
มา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 ที่เขา
เอาว่าซั่น
บอกกินบ่เป็น
อืม อย่าพอแล้ว
เอา
ตรงพริกต้นไหนวะ
กินไม่เป็น
ต้น
โอ้โทษ
กินสุกกินอยู่กินดิบ
หนูขอครับ
พริกเวียดนาม
กินบ่เป็น
พูดผิดครับ
บ่
นี่หยังล่ะ
ที่ใส่เข่าก็ได้ เราเอาเข่าเข้ากันดีเขาวะ
โอ้ย
หมูกรอบครับ
แค่ละ
ขอว่าเลย
บาบาป
ลาดโลดไม่ต้องบนหิน
มันฟรีมันเลยเจ๊
ว่าจักเสียฟรีบ่บุ บ่มีคนเฮ็ดแทนขนาดลาออกก็ยังให้ไปเฮ็ดอยู่
โอ้พี่เดี๋ยวที่ได้ตกป่า
สิงหา ยูนี่ยูริผมพี่วันที่สิบสาม
เนี่ย
ยูริ
เพราะว่ากันว่า
ยูริวันที่สิบสามกับ ป้าเขากอพอดี
หัวตามไปเลยกับ
อืม
สั่งเครื่องทัวก่อน ลูกกับพริกหน่อย
ต้องเอาพี่ตัวนั้น
อืมผมพี่ส่งป้าป้าใหญ่เขากอไหม
บ้านเขาที่คนมาเลย
อ่ะคือว่าไม่หมองยัง
อ๋อ
บอนั่งว่า
เมื่อวานเมื่อวานนี่ก็เห็นไอ้เป็ดน่ะมันลงอยู่ตั้งหลาย
โอ้ยอ่ะ
ป่าน่ะ
จิ้มพิษเจียวพี่น้องเอ้ยบังหมู
เต็มเต็มอ่าง
ของผมครับผม
บาทก็ซ้ำก็จะเฮ็ดกินอยู่ในตัวฟ้ามันบ่ได้แช่แข็ง
เต็มอ่างล้างทิ้งล้างจานเลย
เพื่อ
เบิ่งมาเขามา หาทางเขา
หืม
Just
อืม
กินจะเบิดมือแล้ว
ไป
สามสิบขีดครับ
ไป เดี๋ยว ไปเลย
เขาบอกให้กินตับก็บ่ให้เขากินลวกกินอยู่แต่เขากินบ่เป็นดิบ
สามสิบกลีบ กรอบ
กินบ่เป็นแล้วกินต้นนั่นนี่น่ะ มันลวกก็กินอยู่
ให้ขึ้นตามตัวเหลือจ้า
เอาละ ถ้ากินตับเนี่ยกินเนื้อแม่
ไม่ซ่องให้มากกว่า
ทีหลังเสียวเหรียญมาให้ดอก
เฮ้ย
สดกินโหลดขนมเหรียญจ้าง
ไปสิหากิน
อืมแน่
กินตับดูมันเป็นรสจางอยู่
บ่คนบ่กินตับ
แล้วว่าคนเบิด แล้วว่า
คนเหลือจ
นี่ล่ะมันเป็
คนเลือด
าง
น
ตับ
ใครกินตับ
อืม
ตักมันพอ
นะพี่น้อง
คนเลือดจางเพิ่นให้หมอให้กินนั่น
ใหญ่สม
กินเนื้อโอ้ยกินเนื้อ
ธาตุเหล็ก
มันไม่ใช่เลือดจางมันเลือดน้อยเลือดหน่อยมันโตอืม
หลายๆเลือดน้อย ขาดสังกะสี
ขาดกันนะ
จอมอนหัวไทยเหรอจอมอน
หอแล้ว
ไปกักตัวใช่ละ
มาขอยาก
ได้ฉีดวัคซีนอยู่บ่เป็นปะฮะ
บอก
ว่า
แซ่บๆมัน
บริษัทจะตรวจทานเขามีใบตรวจไหม
อืม
มันบ่สีไหนเนาะ
อืมแล้วบ่หอดคิว
ไม่ขอเสือไม่ต้องมาเสือ
มา
อืม
มันบ่ฮอดอันอายุยังน้อยเขาบ่ฉีดให้
หืม
ไม่ขอมันสิเมื่อไทยมันเสียตอนเขาให้ขอบ่เสือ
บักบัวแทง
หมูกระเทียม
หน่อยตัว
ตามคิวเนาะ
กระเทียมพริกไทย
ฉีดแล้วก็ไปว่าคนอื่นที่มีต้องค้างกับคนหนึ่งที่บ่ได้ฉีดนะ
ขาด
อรุณนะลางโมงมาเจอซีแบ็กตายซีแบ็ก
เอาเอาตามคนนะ
ตามโดด
เอาตามมันนั่น
อยากเป็นภาพ
ตามรถยา
เนี่ย
ต้องมีคนหนึ่งเหรอตกค้างที่บ่ได้ฉีดรุ่นนั้นนะ บ่บ่ได้ฉีดไปแล้ว
อาจจะเป็นคนที่มาไม่ทัน
ตกข้างเขาซีไปก็ได้
อ๋อคนคนบ่ไปสีก็มี
เพราะว่า
บ่ไปฉีดเขาก็ไปฉีดมือใหม่
เพราะว่าเขาไปนั่งอยู่ในหอตัวนั้นเขาบอกมาถามอีกได้ว่าเจ้าเบอร์ใดว่าแต่วีเขาไปนั่งในหาเขาเสียในเบอร์แมนอยู่แมนอยู่
เพิ่นเขาไปนั่งนะหันเขาฉีดเลยเขาบ่ได้ถามหยัง
บ่
เขาก็คิดว่าเจ้ามีบาร์โค้ดคนฉีดเขาก็ฉีดให้เลย
จะมีคนสวดอยู่ต่างหาก
เออ
พอคุณเดินเข้าไปแล้ว แต่ว่าบอกก็เล่นหมอเนี่ยหมอว่าหมอมาพาเมียหมอมาหมอ
คนคนได้เข้าไปนั่งแล้วหันโดนคือกันเบิดแหละบ่ได้นั่นดอกเพราะว่าเขาบ่ได้ถามเขาบ่ได้ถามหารหัสบ่ได้ถามชื่อถามหยัง รอฉีดอย่างเดียวก็นั่งนะคะ
เก็บกินกินระบาดหมูกรอบ
นี่โยกบวมันบ่แพ้
มันสิแพ้หยังมันฉีดยารุ่นอยู่คนหนึ่งมันอันโบดไม่ได้ฉีดเด็กน้อยๆเนาะ เด็กน้อยเขาแห้งที่ได้ฉีดยายาแห้งนะ จะได้ฉีดเข็มเดียว
มันบ่แม่นเข็มเดียวหรอกแม่
ฉีดเนี่ยก็ได้เขาเคยไปไปสักหน่อยไปเขาให้กลับง่ายนะ
เออ
จะมีวีซ่าวัคซีนนะเขาหมายเขาหมายนะ
อืม
แต่คนอยู่
ก็ได้มาเลยนะ
แต่คนอยู่นี่ยังบ่ทันได้ฉีดอยู่พวกนั้นฉีดผู้ละสอง
เจ้าจีนอัตตาอัตเตอร์น่ะนะมันต้องสามเดือนถึงจะได้ฉีดอีกรอบนึง
สามเดือนได้ฉีด
แต่ถ้าปล่อยเนี่ยสามอาทิตย์
สามอาทิตย์ไฟเซอร์น่ะได้ฉีดน้องพรนี่ก็ฉีดแล้วน้องพรน่ะ
อยากโมหน้าดีโมโมหน้าดี
เขาตัวนี้มากเลย
โมหน้าดี
นางพรน่ะฉีดครบสองเข็มแล้วไฟเซอร์น่ะ มันฉีดก่อนเจ้าดิจ้ะ
เนี่ย
ฉีดก่อนเจ้าอาทิตย์หนึ่งฉีดแต่พ่อมค่อยคนแรกเลย แต่รุ่นถ้าค่อยมันต้องสามอาทิตย์สามเดือน
แล้วไม่แค่ทล่าแล้วหนุ่มน้องไปอีกแล้วแล้วเลยอยู่ต้องปรับ
โอ้แม่ในเมืองกับนอกเมืองแม่
น้ำอย่างเขาฉีดคนอยู่แล้วเพราะคนมันหลาย มันวุ่นวาย บางเดในเท้าไปหยังบ่ปิดหน้ากาก
ตัวสิบหกบวกตัวอย่าง
สี่สิบแปดปีนะพรนะแปดสี่เก้า
ไม่นอกกับพี่นะ
ก็ตัวสิบหกนี่แหละ
แขนดูเลย
เออจงมาเถอะ
เอานี่พี่ไหมเอา
เดี๋ยวเห็นมัน
ค่อยอันอายุหลายกว่าสิบกว่าปีผมพ่อน้องน้องหลา
บ่โยโย่บ่
ขวบหนึ่งละไปรอบหนึ่ง
ตกใจเบอร์นึงว่าคนจะฟ้อง
เฮ้ยโอ้น่ะเสน่ะเสบอกแล้ว เอาไก่ไปตี ฮัลโหลครับ ได้ยินเปล่า
ตัวหน่อยสิตัวมันจะกิน
ๆอืม
มันต้นมันง่ายไว้หนึ่งลุงหมากมา
บอก บอกไว้แล้วว่ามือเอาไก่ไปตีแต่ว่าเราไปเสียยาแต่เช้า เจ้าอยู่ไสอยู่บ้าน
อยู่อบต ตัดหญ้าอยู่
ว่า
ตัดหญ้าไว้
อบตแวะไปเอาเงินดีล่ะ เราคือสิบ่ทันออกจากบ้านเดี๋ยวข่อยเบิ่งกล้องก่อนซั่นเดี๋ยว มาเด้อกินข้าวกำลังเพิ่นกินข้าวเด้อเดี๋ยว
ว่าเราไปได้เอิ้นโทรไว้มากินอย่าง
เอื้อนแล้วเอื้อนแล้วแล้วบ่มา เดี๋ยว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 บ่าว
โอ้กินอยู่กับ
เดี๋ยวข่อยเข้ากล้องก่อน
เดี๋ยวเป๊กหนึ่งยังไงก็สิรับ ดับอีกเป๊กหนึ่งเหรอ รับเลย
รับเลย
Five. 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 Five.
เมื่อเนี่ยคอยกินอย่างนั้นกับนางพล
Five.
เราว่าเราไปฉีดยานี่แหม
นอนบ่หลับเลย
ตีห้าตีห้าห้าสิบสอง
กินนั่น กินนั่นล่ะ กินซองกลืน
โอ้ โอ้ตีห้าห้าสิบสองเราไกลออกมาแล้วนี่ เราไปแล้ว
ช่วยเพิ่นว่ากินมากกินนอนบ่หลับเลย
ได้ยินบ่ เราเราไกลออกมาแล้ว ไปฉีดยาแล้ว เดี๋ยวโทษโทรหาเมเจ้า
สีได้อย่างไรสีได้
ฉีดยาเขา ยาขาหยายา
มันเป็นจะเดือด
เอาจะได้เดี๋ยวไปรับยาก่อน
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวให้โทรบอกเมเจ้าไว้
ป้าดคือตัดตะเสาค่ะ
ตีตีห้าเขาก็ไม่ไปแจ้งแล้วบ้าน
กำลังหัวบ่
มันเย็นเย็นเย็น
นะครับแซ่บๆเนื้อปีใหม่ขึ้นมาแทนแล้วบัง
นัก
ปีใหม่เดินแม่เดินมาจุไปเรื่อย
Five.